เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการหาน้ำผึ้งครับล่าสุดเลยนะอันนี้ก็คือเวลาเราจะเพาะพันธุ์อะไรสักอย่างครับมันต้องใช้เจ้าสิ่งนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราไปที่เตานี่ครับเค้กนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราต้องใส่เข้าไปนะครับมีไข่มีนมมีน้ำผึ้งเบอร์รี่แป้งสาลีครับผมอย่างอื่นมันพอหาซื้อได้ครับแบบหาได้ไม่ยากแต่ว่าน้ำผึ้งนี่เป็นสิ่งที่แบบว่าโอ้โหหายาก แล้วก็มีวิธีที่หาวิธีแรกก็คือนี่ครับเราสามารถสร้างเจ้าตัวนี้เพื่อมาทำฟาร์มได้นะแล้วน้องจะให้น้ำผึ้งเราทีละอันทีละอันแต่ว่าเรามีอีกวิธีหนึ่งครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ เราต้องไปหาน้องครับนี่ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะนี่ถิ่นที่อยู่น้องก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ จะเป็นเมืองตั้งต้นนะเรามาดูกรรมวิธีเลยกรรมวิธีครับตอนแรกเพื่อนๆต้องหาเอ่อ sphere แล้วก็จะทำการ warp มาตรงนี้เลยนี่นี่ครับ warp มาตรงนี้นะนี่ ดู map ไว้กันดีๆครับมีราราชินีผึ้งนะ จากนั้นครับเราหา sphere ที่คุณภาพต่ำที่สุดที่มันไม่เปลืองงบของเรา อ่ะแล้วเราก็ล่าน้องได้เลย น้องก็จะอยู่แบบบริเวณนี้นะมันจะเกิดเยอะ แต่เดี๋ยวนะยังไม่เห็น อันนี้ผมได้ปรับปรับให้มันเกิดมอนมันชุกขึ้นมานิดนึงครับหน่อยนึง แล้วก็ใส่ ใส่แหวนกันตายด้วยนะเดี๋ยวน้องตาย นี่ครับเรายิงไปเรื่อยๆเรายิงไปเรื่อยๆไอ้ตัวโอ้โหมีตัวยุ่ง โอเค เราจับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นมอนมอนเริ่มโลกมันเป็นมอนเริ่มแรกครับ นี่ครับบนเกาะนี้คือเราต้องวิ่งหาไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ยน้องก็จะเกิด อันนี้จะใช้เวลาใช้เวลานิดนึงครับ ไม่นานเท่าไหร่ เรามาไล่จับไอ้เจ้าผึ้งตัวนี้ นี่น้องก็จะเกิด โอ้โหเกือบไม่ได้ นี่เพียบ กองหนึ่งก็จะเยอะเลยนะถ้าคนปรับ rate ไอ้นี่ปรับ rate มอนเกิดเยอะ ก็จะได้แบบจุกๆจุกๆอย่างนี้เลย นี่เพียบ นี่ครับประมาณนี้ผมปรับ rate drop ด้วยนะ อันนี้ก็จะคูณขึ้นมา ตอนนี้ได้สามสิบหกแล้วโอเค ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการมาหาน้ำผึ้งนะแต่ว่ามันไม่ได้จบเท่านี้ครับเราไม่เหนื่อยเปล่าแน่นอนอ่ะทีนี้เราก็กลับมาที่บ้านครับทุกคน จากนั้นครับไอ้เจ้าเครื่องนี้นี่เลย เครื่องนี้สุดยอดจะเป็นเครื่องนี้สายพานแยกส่วนพาวนะ ก็ วัสดุก็จะใช้ของแบบแพงหน่อยแต่คุ้ม คุ้มครับนี่เรามาดูเลย เลี้ยงกันไอ้ผึ้งที่เราจับมาตะกี้ครับ เราจับน้องขึ้นเขียงไปเลย นี่หลายๆตัว เรียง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  นี่น้องก็จะไหลผ่านหน้าไป นี่ <laughs> เป็นตุ๊กตาเลย นี่เรามาดูวัตถุดิบเราครับ อุ้ยมีกระเด็นหล่นไปด้วย โอ้โห โอเค ชิ้นเดียวไม่เป็นไร นี่ครับ น้ำผึ้งเราก็จะออกมา ชำแหละน้องเรียบร้อย อื้อหือผลงานของเรา นี่เราก็จะได้น้ำผึ้งมาเพิ่มอีกสามสิบหกเท่ากับเหมือนกับคูณสองเลยนี่เราก็ได้มาเพิ่ม แล้วก็จะได้อย่างอื่นนี่นะพวกเมล็ดอะไรอย่างงี้แต่เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เราสิ่งที่จำเป็น ซึ่งมันใช้มอนอื่นก็ทำได้นะทุกคน พาวอื่นก็ทำได้ครับแค่เราไปจับมาเยอะๆเนี่ยแล้วเราก็ต้องมานั่งเปิดดูสารานุกรมครับว่ามัน drop อะไรบ้าง เนี่ยก็ประมาณนี้เนี่ยอย่างเราต้องการหนังอะไรเงี้ยเขา แล้วก็เอามายัดใส่เจ้าเครื่องนี้หรือจะเป็นมอนแบบระดับสูงหน่อยก็ได้นะเท่าที่เราจะหาได้ ไอ้ที่จับง่ายๆมันก็จะได้ของครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับคลิปสำหรับการหาน้ำผึ้งนะเท่านี้เราก็จะหาน้ำผึ้งได้ง่ายขึ้นแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีขายนั่นเอง <laughs> ผมได้ไปบินหาแล้วมันไม่เจอจริงๆคลิปนี้คงประมาณนี้ครับทุกคนสวัสดีครับ